คันนี้ครับจากพี่ต้นดูไบครับช่างแจ็คบางยะแพรกครับคันนี้เป็น Super Revo ครับ run แรกครับ run แรกวันนี้ครับทีนี้ทำการซ้อมนะครับ ดูครับ run นี้ run แรกครับต้นดูไบครับทวีชัยออโต้ครับ BYP ครับ ปู่เจ้าดีเซล
โอของช่างแจ็คบางยะแพรกครับเสียต้นดูไบของอูมิเตอร์ครับต้องเอาแล้วครับขึ้นขนาดนี้ต้องเอาก่อนแล้วทั้งรันก็ยังดี
1287ครับ1287 86 8639 8639 253ครับ 1.287 8639ครับ run แรก Super Revo ครับ